คุณผู้ชมคะ ชาวไต้หวันจำนวนไม่น้อยชอบเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยนะคะ ขณะที่ตอนนี้ประเทศไทยเองก็ถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนกัญชาเสรีของทวีปเอเชีย จึงทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยอยากไปลิ้มลอง แต่ก็มีคนไต้หวันบางส่วนค่ะ ไม่ทราบว่าถ้าเคยเสพกัญชา หรือรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาเข้าไป เมื่อกลับมาไต้หวันจะถูกแบน ไม่สามารถบริจาคเลือดได้ตลอดชีวิตโดยหลังมีชาวเน็ตโพสต์เรื่องนี้ไปบนโซเชียลมีเดีย ก็ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ บางก็รู้สึกผิดหวังที่บริจาคเลือดไม่ได้อีก มูลนิธิไต้หวัน Blood Service Foundation เปิดเผยว่าในเรื่องของการใช้ยาเสพติดแล้วไม่สามารถบริจาคเลือดได้นั้น จริงๆแล้วแต่ละประเทศก็มีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งสำหรับไต้หวันปัจจุบันนี้กัญชาถูกจัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่สอง ดังนั้นผู้ที่เคยเสพยาเสพติดจะถูกห้ามบริจาคเลือดอย่างถาวร
在台湾来来讲的话，是那个永久不得捐血。
แต่หากเป็นกรณีที่มีการใช้ยาควบคุมพิเศษ
假设有一些那个服用那个感冒药物的话，他要停药十四天，停药还要长的一些时间，所以要停到一定的时间之后才可以
จะต้องหยุดยาเป็นช่วงเวลาหนึ่งก่อนจึงจะสามารถบริจาคเลือดได้ นอกจากนี้ยังมีกรณีการสักตามร่างกายสักคิ้วหรือปาก
捐血。
ก็จะไม่สามารถบริจาคเลือดได้ชั่วคราวเช่นกัน ดังนั้นจึงขอเตือนประชาชนที่ต้องการบริจาคเลือดให้ระมัดระวัง และอย่าเสี่ยงทำสิ่งที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้รับบริจาคเลือดได้ มณพร ชัยวุฒิทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน